การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเรานั้นมีประโยชน์มหาศาลสำหรับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราพระเยซูอธิบายว่าเมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำท่านสู่ความจริงทั้งมวลเมื่อพระเยซูอยู่กับสาวกพระเยซูสอนหลายอย่างแก่สาวกบอกว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองถ้าผู้ใดตบแก้มซ้ายหันแก้มขวาให้เขาตบจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้พระเยซูสอนสิ่งลึกซึ้งมากมายแต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวกพระเยซูบอกกับสาวกบอกว่าวันนี้เราสอนท่านได้แค่แบบอนุบาลแต่ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาอยู่ในท่านแล้วพระองค์จะสอนท่านแบบปริญญาเอกพระองค์จะนำท่านไปสู่ความจริงไม่ใช่แค่บางอย่างแต่ความจริงทั้งมวลพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่ในเราพระองค์จะช่วยเรานำเราไปถึงความจริงไม่ใช่แค่รู้ความจริงนะครับแต่ความจริงนั้นจะเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ความจริงที่จะมาจากพระเจ้านั้นไม่ใช่แค่เรารู้แต่จะเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่เพียงแค่ปลุกเราให้เกิดความหิวกระหายความจริงนั้นแต่พระองค์จะสอนความจริงนั้นให้เราเข้าใจพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ใช่แค่ทำให้เราตื่นตัวขึ้นแต่พระองค์จะทำให้เราส่องสว่างความจริงนั้นให้คนทั้งหลายได้เห็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของคริสเตียนไม่ใช่แค่รู้ความจริงแต่คริสเตียนต้องดำเนินชีวิตตามความจริงนั้น